สวัสดีครับผม Thesene Center นะครับในวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปฉีดวัคซีนกันครับท่านผู้ชมแต่ในคลิปนี้นะครับอาจจะเป็นคลิปพากย์ล้วนๆเลยนะครับเนื่องจากว่าเราไปถ่ายในสถานพยาบาลนะครับอาจจะไม่สะดวกในการถ่ายคลิปเยอะแยะมากมายนะครับผมนะก็จะมีคลิปแบบนี้แทรกอยู่ระหว่างกลางนะครับแล้วก็จะมีการพากย์ด้วยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมซึ่งคลิปนี้นะครับเราถ่ายในวันเสาร์ที่สิบกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมเป็นคลิปที่ถ่ายล่วงหน้ามาแล้วแล้วผมเอามาตัดทีนึงนะ อันนี้ก็จะเป็นรถโรงเรียนมารับเรานะครับท่านผู้ชม
นักเรียนประจำชาย พร้อมที่จะฉีด ต้านไวรัสสี่สายพันธุ์
ซิโนแวค อ่ะเด็กๆขึ้นก่อนเลยครับ
แล้วนี้นะครับก็คือการพูดทิปนั่นเองนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราก็ขึ้นรถนะครับแล้วก็จะไปที่โรงพยาบาลกรุงเทพราชสีมานะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงพยาบาลเลย ตอนนี้เราก็ถึงโรงพยาบาล Bangkok Hospital กันแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ครับผมหลังจากนั้นนะครับเราก็ต้องสแกนไทยชนะนะครับผมต่อไปก็จะเป็นมรณะนะครับอ่า หลังจากนั้นนะครับเราก็ต้อง วัดอุณหภูมินะครับผมนะหมอพร้อมนะครับแต่แขนไม่พร้อมนะปวดมากเลย
วันนี้เรามาทำอะไรครับ วันนี้เรามาทำอะไร
ฉีดยาครับ
ยาอะไร
ใช่วัคซีนนะ
วัคซีนอะไร วัคซีนอะไร
ไข้หวัดใหญ่
เอาซิโนแวคไหม
หลังจากนั้นนะครับเราก็จะขึ้นลิฟต์นะครับไปที่ชั้นสี่นะครับเพื่อไปเตรียมตัวฉีดวัคซีนนะครับผม ประตูปิดแล้ว ตื่นเต้นมากเลยนะครับท่านผู้ชม อีกแค่นิดเดียว นี่ครับผม ได้เวลาฉีดวัคซีนกันแล้วครับผม
ไม่ครับ โอเคนะท่านผู้ชม คือเอ่อฉีดเรียบร้อย โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปรอด้านนอกกันนะครับ
นี่นะครับฉากเด็ดทึกอื้อหือปวดเต็มๆเอามือซ้ายดันเบาะนะครับข้างที่ฉีดวัคซีนนี่ครับโอ้ ทำอะไรไม่คิดเลยนะฮะและเราก็ถึงหอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมรอบนี้ ใช้มือขวาเปิดประตูนะครับโอ้ฉลาดขึ้นมานิดนึงนะฮะ โอเคนะครับหลังจากที่เรากลับมาจากโรงพยาบาลแล้วนะครับเราก็ได้ซาลาเปามานะฮะร้านหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะไปดูกันนะครับว่าซาลาเปาร้านนี้เด็ดยังไง โอเคนะครับสิ่งที่เราได้มาก็คือร้านโฟนิกลาวานะครับผมได้ซาลาเปา นะครับมา สามก้อนนะฮะ นี่ น่ารักมากเลย ผมชอบแพ็กเกจมัน แล้วจะมา ลองทานกันเลยนะครับ แล้วเราก็นี่ดังโงะ ดังโงะนะฮะ มีมันม่วงมีทุเรียนแล้วก็ไข่เค็มนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ทุเรียนแล้วกันนะฮะ แขน นี่ก่อนซ้ำนี่นะครับ สามสิบเก้าบาท อู้ไข่ไข่ทะลักไข่ทะลักโอ้โห นี่ กลิ่นทุเรียนชัดมากฮะ อืม อ่ะรสถัดไปนะครับไข่เค็ม เดี๋ยวรอบนี้เรารู้แล้วว่าเดี๋ยวมันจะทะลักออกมา เพราะฉะนั้นเราจะกินแบบนี้ อืม อืม เนี่ย อืม เดี๋ยวจะมาลองชิมดังโงะนะฮะ อืม ติดวัน นั่นแหละครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยครับนอกจากจะไปดูการฉีดวัคซีนนะครับไปดูเอ่อ หน้าที่แบบว่าเหลือกตาขึ้นเพดานอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมนะกับซาลาเปานั่นเองนะครับผมนะเราก็ได้รับรู้ว่าเราใช้มือข้างที่ฉีดยาเปิดประตูรถนะครับผมแล้วก็ดันเบาะเนาะโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ถ้าถูกใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม Thesene Center ด้วยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย